ครับสวัสดีครับอที่ดินแปลงนี้นะครับสิบไร่พร้อมบ้านซ่องล่างนะครับที่ดินสิบไร่นะครับติดหน้าบ้านติดถนนดํานะครับลักษณะอย่างนี้เลยนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านเนี่ยในนี้เพื่อนบ้านนะครับอที่ดินแปลงนี้นะครับสิบไร่ราคาค่าจริงนะครับสี่หลานห้านะครับสิบไร่ มีไฟฟ้าครบนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ที่ท่มแล้วนะครับสิบไร่ใบชนดนะครับที่ท่มแล้วนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำบลสักโจมอำเภอดอนจีดีจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านนองสลัดไดน,นะครับไกล้นะครับเทศบาลนะครับอบตอนะครับอบตอ ตำบลตกโจมอำเภอดอยดีจังหวัดสุพรรณบุรีสิบไล่์จะขอบอกไว้4ีหลานห้านะครับลักษณะอย่างนี้เลยในบ้านซ่องล่างนะครับเนี่ยบ้านซ่องล่างเนี่ยมีพื้นบ้านนะครับอยู่ติดกับที่ดินเลยอที่ดินแปลงนี้มีความพิเศษก็คือว่าล้อมรั้วไว้หมดแล้วฮนะล้อมรั้วไว้หมดแล้วที่ดินก็ท่มไว้แล้วนะครับด้านหน้า ด้านล่างเป็นลักษณะเป็นซวนนะครับเป็นซวนขุดเป็นร่องซวนนะครับเอามาท่มทีนาบ้านเนี่ยส่นทะ่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยมีไฟฟ้าน้ำประปาและบ่บันดาลครบนะครับพร้อมที่จะทำการเกษตรได้เลยนะฮะตอนนี้อยู่ในพื้นที่นะครับบ้านซ่องล่างนะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ลมเลื่นดีนะครับลมเลื่นดีเห็นไ,ไหมนะครับสิบไรสีล้านห้าชนดขุดแดงอยู่ในอำเภอดอนจีดีนะครับตำบลสัก,กจมอมอำเภอดอนจจดีจังหวัดสุพรรณบุรีพื้นที่สิบไรสีล้านห้านะครับบาร์ซองล่าง โอเคนะครับ okay,